สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู Channel Pop
Channel Pop
ครับวันนี้นะฮะ
อืม
น้องมาใหม่อีกแล้วนะครับอีกแล้ว
เราเป็นลูกสาวสุดที่รักของฉัน
ก็คือน้อง Sleep Elves นะครับ
น้องสลีปเอ ล
เป็นน้อง Sleep Elves นะ คอลเลกชันใหม่ฮะซึ่ง่
ใช
วันนั้นอยู่ดีๆก็ถ่ายนาจิตื่นมาก่อน ตื่นมาตอนเช้าเยยป๊อปยังไม่ตื่น
เออ
ถ่าย TikTok ดูฮะ
อืม
ถ่าย TikTok ดูแล้วมี
<laughs>
channel คนหนึ่งคือคือจะตามช่องที่เป็นของเล่นฮะ
อืม
แล้วมีพี่คนหนึ่งเขาเอามาเปิดเขาเลย อ้าวอยู่ดีๆบทจะมาก็มาเฉยๆเออ
อ่าอ่าฮะ
ก็เลยส่ง TikTok ให้เยป๊อปดูว่าโอเค ลูกสาวออกแล้วนะ
คิดดูสิ
ออกใหม่คลอดใหม่อีกแล้วนะ
ว่าเป็นลูกสาวที่รักฉันแต่ฉันน่ะรู้ทีหลังเออ
ใช่ นี่เห็นก่อนนะฮะ นี่เห็นก่อนก็เลยส่งไปให้นาง
แล้วพอเห็นปุ๊บก็เป็นอันที่ต้องแบบไปกดพีกดสั่งมาเลย
ทันทีนะ
เดี๋ยวนั้น
ทันที
ใช่เพราะว่ารู้สึกว่าคอนเซปต์ดี
อ่าฮะ ใช่
แล้วก็แบบสวยดูดูแปลกใหม่สำหรับแบบ art toy
กว่ากว่ากว่าอันเก่าๆแล้วนะ เพราะว่าคอล่เลกชันก่อนๆจะเป็น
ใช
Sleep Elves ที่เป็นตัวตัวๆ
คือรู้สึกว่าถ้า
นะฮะ
Sleep Elves ไม่เปลี่ยนมันก็จะซ้ำซากจำเจใช่ก็จะไม่มีความแบบแตกต่างอะไรเลยอะไรเงี้ย
เหมือนเดิม อ่าถูก อ่าฮะ
บางคนก็อาจจะแบบว่าแบบเดิมอีกแล้วกูไม่เก็บหรอกอืม
เบื่อ feel นั้นใช่ใช่เพราะทรงเซิงอะไรคือมันเป็นตัวละครเดิม
เหมือนเดิมอะไรเงี้ย ใช่
อ่า มันเป็นตัวละครเดิม แต่ว่ามันมันจะมาแบบรูปทรงใหม่อะไรใหม่เฉยๆเนาะแต่อันนี้แบบ
เออ
position ใหม่นะฮะ
position ใหม่เลยเออ
position ใหม่นะฮะคอลเลกชันนี้นะ ถ้าดูตอนแรกเนาะมันจะเป็นเหมือนอยู่ในภาพวาด
ใช่ มันเป็นแบบเหมือนม้วนจีนอ่ะมัดภาพวาดอ่ะ
อ่า อ่าฮะม้วนกระดาษม้วนม้วนม้วนกระดาษแบบภาพวาดที่เขาติดตามประดับข้างบ้านอะไรแบบนั้น
อืม
เออ
ใช่
ได้เนาะ
แล้วมันชื่อคอลเลกชันอะไรนะ
มันน่าจะมีหรือเปล่าเนี่ยแฟนดีไซน์ secret series
ดูการทำการบ้านไม่มี
เออมันเป็นมันเป็นภาษาจีนน่ะ
ไม่ต้องถามค่ะ จริงๆมันน่าจะมีแหละแต่ว่า
เออมันน่าจะมีเนาะจริงแต่ไม่เห็น
สรุปลูกสาวจริงบอรักจริงไหมอะไรเงี้ย
เนี่ยอ่ะให้ดูกล่องข้างหน้าก่อนนะฮะ กล่องข้างหน้านะ
เออ
จะเป็นน้องเห็นปะผมปลายผมนางจะมีความเป็นเหมือนพู่กันจีนฮะ
ไปผมสิบห้าเซนค่ะ
เออผมจะมีความเป็นพู่กันจีนเนาะ แล้วก็น้องในคอลเลกชันนะ ก็จะเป็นภาพวาดนะ เป็นเป็นม้วนภาพวาดหมดเลยเนาะ
อืม อืม
มี secret กับ super secret ใช่ไหมตัวเอง
ถูกต้องค่ะ
อ่า เป็นแนวนอนนะฮะ
Sleep Elves เขาจะเป็นแบบนี้ก็คือจะมีแบบ
อ่า
Secret แล้วก็ Super Secret ใช่
super secret นะ
ซึ่งเราก็เคยได้ Secret ไปแล้ว
อ่าฮะ
ในคอลเลกชันก่อนๆอืม
บล็อกแรกแรกเลยปะเป็นคลิปแรกที่เปิดแล้วเออ
คลิปแรกที่เปิดใช่
ได้ secret นะ เพราะว่าอันนั้นกรีดบ้านแตก
จริง เพราะว่าอยากได้ตัวนั้นมากอืม
ก็คือกรีดบ้านแตก นะฮะกรีดบ้านแตกเลยเนาะ
ไปค่ะ งั้นเดี๋ยวเราแกะกันเลยดีกว่าเนาะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา มีใครชอบน้อง Sleep Elves เหมือนป๊อปปี้บ้างไหม
กระเทย
ใช่ กระเทยส่วนใหญ่ก็จะต้องชอบอยู่แล้วนะคะ
กระเทย เป็นกระเทยฮะนะฮะ
อืม หน้า texture กล่องก็เป็นความแบบเงาเงา
อ่า เงาเงาเฉพาะตัว
อะไรอย่างเงี้ยเฉพาะตรงแบบอะไรอย่างงี้อืม
ใช่เฉพาะตรงแผ่นที่เป็นภาพวาดเนาะ
แล้วก็มีให้ดูแบบต่างๆอะไรเงี้ยใครรู้ชื่อคอลเลกชันก็พิมพ์มาบอกได้นะคะ
ใช่ มีกี่แบบอ่ะ มีแปดแบบ
อืม
ใช่ไหมมีแปดแบบ แล้วก็ซีอ่า secret หนึ่ง super secret หนึ่งใช่ไหมเออนั่นแหละอ่ะ
ค่ะ
เปิดกล่องเลย
ให้ดูเลยชึ
ปึ๊บ นะฮะกล่องจะแบนๆนะฮะเนื่องจากว่าน้องคนนี้มีความเป็นภาพวาดอะเนาะ
บ อ่า
กล่องจะเป็นทรงแปลกๆนะฮะทรงแบบแบนๆเลย
ใช
นะฮะเหมื่อนกล่องไอเนี้ยซีเรียลประมาณเนี้ยเออลองซีเรียลกล่องกล่องกล่องขนมประมาณนั้นนะเอ้ยแต่ตัวหน้ากล่องตัวนี้เป็นตัวเดียวกันไหมกับหน้ากล่องใหญ่เหมือนจะไม่ใช่นะ
<laughs> ไม่ใช่
อันนี้น้องเป็นนกกระเรียนนะฮะ
สวยฉันอยากได้ตัวนี้
เป็นน้องตัวนกกระเรียนนะครับเป็นภาพวาดจากนั่งบนกิ่งไม้เนาะแล้วก็เป็นนกกระเรียนนะกล่องออกสีเขียวๆหน่อยมนๆแล้วก็มี
ต้อง
คอลเลคชันอยู่ด้านข้างนะครับ
นะคะนะคะ
อ่ะมา
มาเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยดีกว่า
คนละกล่องไหม
อืม
อ่ะเขาเอากล่องนี้เลยฮะ
เข้ากล่องหน้าเลย
อ่าฮะ
หน้าซ้ายและขวา
อ่ะโอเคเป็นกล่องหน้านะฮะเป็นกล่องหน้าทั้งทั้งหมดมีแปดมีแปดมีแปดจุ่มมีแปดกล่องนะมีแปดกล่องนะฮะ
ใช่ อุ้ยตื่นเต้นอะไหนตัวมาดูกันซิตัวเองอยากได้ตัวไหนมากสุด
วันนั้นเขาบอกว่าเป็นตัวอะไรนะที่เขาบอกตัวเองอยู่
ตัวไอ้นี้เปล่าหงส์เอ้ยหรือว่านกไฟหรือว่าอะไรหรือเปล่า
นกไฟหรือเปล่าจะเป็นตัวนกไฟแต่อีตัวนี้เพิ่งมาเห็นอันนี้ก็น่ารัก
ก็เนี่ยก็ดูเลยว่าอยากได้ตัวไหน
อีที่มันเป็นโคมไฟญี่ปุ่นเนี่ยมันเหมือนผีญี่ปุ่นดีว่ะ
อ่าฮะ
มันมีความเหมือนผีผีญี่ปุ่น
Misty Journey
เอ อแกะเลย
ตายห่าแล้วคุณจะได้ตัวไหนเนี่ย
เหมือนกล่องขนมจริงๆแหละ เอ้ยแต่มันต้องหยิบตัวมาเลยใช่ไหม
ใช่ใช่
เออมันดึงพืชมามันออกมาเลยนะฮะทุกคน
มา
มันไม่ได้เป็นถุงอ่ะ
เนะ ใช่
เออมันฉีกไปแล้วมันหยิบตัวออกมาเลย
ไม่สลิปเอลก็ไม่เป็นอย่างนั้นอยู่แล้วก็เป็นกล่องใสๆอยู่แล้วเออ
อ๋อเหรอมันเป็นมันเป็นหมด เหรออ่ะโอเค
หนึ
หนึ่งสองปึ๊บ
่งสองสาม ยังไม่รู้
อ๋อน้องกิ่งไผ่ เฮ้ย
เฮ้ย secret secret
Secret
Secret
Secret แตกอะ
สลีปเอลไม่ทำให้แม่ผิดหวังจริงๆ
Secret เออก็ว่าเมื่อกี้ดูกิ่งไผ่น้องกิ่งไผ่ทำหน้าแบบไอ้เหี้ย secret secret จริงๆ
ทำไมไม่เป็น super secret อ่ะ
อุ๊ยอาจจะมีหรือเปล่า
ไม่มันออกมาแค่แค่อันเดียวแหละ
อาจจะมีหรือเปล่า หรอ
อื
เหี้ยได้ secret เป็นภาพแนวนอนนะฮะน้องเป็นภาพแนวนอนนะก็ว่ามันไม่มีของตัวเองได้ตัวอะไร
ม ได้ตัวภูเขา
ภูเขาอ่า
อืม
Splendid Landscape
อ่า
อ่า Splendid ซึ่งซึ่งน้องมีภาพ ใน คอลเลกชันมันเนาะมันจะมีภาพที่เป็นแนวตั้งหกอันอยู่แล้วเนาะแล้วก็เป็นแนวนอนสองใช่อันนี้เป็นหนึ่งในอีกอันหนึ่งเนาะ
ใช่แล้วก็สองอันแนวนอน อุ้ยของจริงสวยมากค่ะทุกคน
Secret Secret Secret
อ่ะเดี๋ยวให้ดูการ์ดของน้องคนนี้ก่อนนะอืม
อ่าโอเคอ่ะดูตัวนั้นก่อน
อะไรนะ Splendid Landscape
Landscape Landscape
นี่อันนี้จะเป็นการ์ดน้องนะคะ นี
อ่า
่ แล้วก็อันนี้จะเป็นตัวน้องค่ะทุกคน
การ์ดมันมีความเป็นเหมือนเป็นกระดาษภาพวาดเลยนะ
ใช่คือเป็นการ์ดแบบดูดีเลยอ่ะ
เป็นอันเดียวกับภาพวาดเลยนะฮะ
นี่ค่ะทุกคนแล้ว texture texture ดีมากนะจะบอกให้เลย ดูดิ มันมีความเป็นเหมือนแบบ ผิวที่ไม่ใช่แบบเรียบๆเฉยๆอ่ะมีความขรุความขระอะไรอย่างนี้ด้วยอ่ะทุกคนผิวตรงช่วงตรงเนี้ยอืม แล้ววัสดุอ่ะก็สวย ด้านหลังให้ดูด้านหลัง
มันจะง้างเอาอย่างเงี้ยมาตั้งได้
มันจะสามารถตั้งได้ค่ะทุกคน
นั่นไงแงะออกอ่าแงะออก
นี่ เป็นขาตั้งแบบนี้แล้วก็ตั้งน้อง
ใช่ เอาไว้ตั้งโชว์
อืมเนี่ย มันก็ตั้งได้เลย นี่แบบนี้
นะไป
ตีกันแล้ว
นะฮะอ่ะมาดูน้องตัวนี้นะครับ
วาย secret อ่ะ
อ่า น้องเจ้าหญิงกิ่งไผ่นะ ก็คืออีกตัวหนึ่งมันจะเป็นตัวสีขาวใช่ไหมตัวเองที่บอกว่าเป็นนางพญางูขาวกับงูเขียวเอามาวางคู่กันเนาะ
สวยอ่ะ ใช่ใช
นะฮะอันนี้เป็นตัวกิ่งไผ่นะฮะตัวเขียวเนาะ
่ แล้ว อยากได้สี super secret อ่ะ
อ่ะอยากได้ super secret อันนี้การ์ดนะฮะก็เหมือนกันเลยนะจะเหมือนกันเลยนะฮะจะเหมือนกับตัวน้องนะฮะ และน้องก็วางตั้งได้
อ่ะตาย เป็นไร
นะฮะอยู่ดีๆก็ได้ secret เฉย
ไม่เวลาแล้วเวลาถ่ายงานชอบร้องอ่ะงง
ชอบร้องอ่ะเออ
อ่ะก็ผ่านไปสองตัวแรก
นะฮะ
กับน้อง
น้อง secret นะฮะ
น้อง secret ของเรา
น้องเจ้าหญิงกิ่งไผ่แล้วกันใช้คำว่าเจ้าหญิงกิ่งไผ่แล้วก็ขุนน้ำนางนอน
และก็ ขุนน้ำนางนอน
นะฮะ
<laughs> ที่เหมือนแบบเจ้าป่าเจ้าเขาอ่ะ
มา เรา run ไปทีละคู่เลยไหมเพราะว่ามันแบบเป็นคู่คู่ไหม
อ่าได้ก็คือไล่ไปจากหน้าไปหลังเลยใช่ไหม
เออไล่ไล่ไปเออเพราะมันเป็นคู่เอออ่ะแล้วก็เลือกเอาว่าจะเอาซ้ายขวา
งั้นเอาเข้าฝั่งนี้ของเขาทั้งหมด
อ่าอ่าโอเค
ว้ายเลยเหรอ
อ่าเขาเอาฝั่งนี้อ่ะโอเค
โอเค
มามา ต่อไปนะเมื่อกี้มือดีได้ตัว secret ไปแล้วนะฮะ
เฮ้ยแต่ว่าแปลว่ามันจะมีตัวหนึ่งที่หายไป
หายไปเออใช่
เฮ้ยเดี๋ยวฉันขอดูก่อนนะว่าจะให้ตัวไหนหายอุ้ยมันไม่อยากให้หายเลยสักตัว
จริง จะให้ตัวไหนหาย ใช้คำว่าจะให้ตัวไหนหายวะ
ไม่จริงๆอยากให้ตัวนี้หาย
เอาแต่มาแล้ว
แต่ตัวนี้เสือกมาอุ้ย
<laughs> ตอนนี้มาคู่ก่อนแล้ว เอามาลุ้นกันว่าตัวไหนจะหายไปนะ
ไป
ผู้อยู่รอดคือใคร นะครับผม แกแล้ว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 
มา หนึ
หนึ่งสองสามปึ๊บ
่งสองไป
ใครอ่ะได้แนวนอน
วิเขาได้ตัวโคมไฟของตัวเอง
อ๋อได้แนวตั้ง อ๋อ ได้ตัวนี้ที่ตัวเองบอกว่าชอบอยู่ไหมตอนแรกอ่ะเออกิ่งกิ่ง
อ๋อ Cherry Blossom สวยสวยสวย
เป็นกิ่งไม้
คือคอลเลกชันเนี่ยพูดเลยนะว่ามันสวยทุกตัวคือมันควรค่าแก่การเก็บมาก
พูดทุกคอลเลกชันค่ะ ไปย้อนดูได้เลยพูดทุกคอลเลกชันค่ะ
ก็ถ้าเป็น Sleep Elves อะ
ว่าสวยมากควรค่าแก่การเก็บเนี่ยพูดทุกคอลเลกชัน
ก็จริงเพราะว่าไม่งั้นเราก็คงไม่เลือกเอามาเพราะเราไม่ได้เก็บทุกอย่างที่มันออกมาถูกไหมเออ
เออ
เราจะเก็บเฉพาะอันที่แบบเรารู้สึกว่าเออนี้แหละมันคือคุ้มค่าคุ้มราคา
อ่ะดูตัวนี้ก่อนนะครับอันนี้เป็นแนวตั้งเนาะ
มา ชื่อน้องอะไรครับคนนั้น
น้องกิ่งหลิวหรือไม่ใช่ว่ากิ่งไผ่ชื่อ Peach Blossom ฮะ
อ่า
อ๋อเป็นลูกพีชเหรอเป็นกิ่งพีช
ก็ลูกท้อไงพีชคือลูกท้ออืมมันคือดอกท้อ
อ่าโอเคโอเคก็เป็น ก็เป็นดอกท้อคุณนายดอกดอกท้ออ่าใครเคยดูแหยมยโสธรฮะอันนี้ก็คือ
ใช่ <laughs>
คุณนายดอกท้อนะคะเป็นคุณนายดอกท้อนะ
แล้วสวยหวานมากอ่ะ
อันนี้เป็นแนวตั้งนะฮะแล้วก็จะมีความเป็นกิ่งไม้เนาะเป็นกิ่งไม้แล้วก็แบบผมน้องไปพันกับกิ่งไม้อยู่คือนั้น เฮ้ยให้ให้อารมณ์เหมือนผูกคอตายเหมือนกันนะ
เออ เฮ้ย น้องน้องไม่คิดสั้นขนาดนั้นหรอกค่ะ
นะฮะ แล้วก็มีดอกไม้ฮะมีดอกมีดอกท้อนะมีดอกท้ออยู่นะฮะติดที่ผมเนาะโอเค
ใช่ อืม
มา
น่ารักอ๋อถ้า Cherry Blossom มันคือซากุระแต่ถ้าเกิดเอ่อ peach blossom มันก็คือเนี่ยแหละ
ท้อ
ใช่อืม อ่ะต่อไปของป๊อปปี้ค่ะทุกคนอันนี้จะเป็นการ์ดน้องค่ะทุกคน การ์ดอ่ะของจริง texture ดีมากนะคะ น้องคนนี้ชื่อว่า Mystery Journey ค่ะ อืม Mystery แปลว่าอะไร แต่ว่า Journey แปลว่าเส้นทาง
ลึกลับ mystery แปลว่าลึกลับ feel นั้น
อ่าฮะ
อือฮึ
อืม แปลว่าอันนี้ก็คือเส้น อ๋อ นี่ไงเส้นทางที่ลึกลับ
อ่ามีผี
เออ เพราะว่านางแบบถือโคมไฟเดินไปแล้วเป็นแบบ
มีผี mystery ใช่
นี่ค่ะทุกคนน้องเป็นอย่างนี้
อืม
สวยไหม ดูดิ
สวยไหม
นี่น้องจะเป็น feel แบบ
ผีญี่ปุ่นน่ะ
ไม่จริงๆตัวน้องอ่ะเหมือนควันออกมาจากธูปเอ้ยจากไอโคมไฟอ่ะแต่ว่ากลายมาเป็นตัวนางที่ถือโคมไฟแล้วเดินไปอ่ะทุกคน
<laughs> ผีญี่ปุ่น จากอ่า อ่าฮะอ่าฮะ อ่าฮะ
เฮ้ย มัน feel แบบผีวิญญาณอยู่นะเอาดีๆ
ก็นั่นแหละก็บอกเหมือนผีญี่ปุ่นอ่ะ
เออ
ผีโคมไฟญี่ปุ่นอ่ะ
เก๋อ่ะ เฮ้ย ใครเป็นคนคิดคอนเซปต์รอบนี้วะ
เออ
คอนเซปต์ดีมากเลยนะรอบเนี้ย
จริง
อืม
มา
แบบไม่เหมือนเดิมๆที่ดูแบบแค่แฟนตาซีแค่อะไรแบบเนี้ยเออ
ใช่ใช่อันเดิมจะเป็น feel แบบโอมีปีกมีโออลังการนู่นนี่นั่นอะไร feel นั้น
อืม
เออ อันนี้แหละ
มา
คู่ต่อไป
อ่ะหยิบให้ตัวเอง ชืบ เขาว่านะตัวสีดำนี่หายแน่เลยอ่ะ
แรงนะ
มันมันแนวนอนมา
เสียดายนะเดี๋ยวก่อนถ้าตัวสีดำหายอะสีดำตัวหน้ากล่องฮะแล้วมันจะเป็นตัวที่ผมนางจะเป็นเหมือนตัวอักษรจีนเลย
เออ มันเป็นเหมือนถาดหมึกอ่ะเออ
เออเป็นตัวอักษรจีนเลยฮะ เสียดายนะถ้าตัวนั้นหายอะ
ตัวต่อไปที่ฉันจะได้ก็คือ
แรงมาก
ตัวนี้แหละตัวนกกระเรียง
ตัวไหน อ้าวเขาก็ว่าเขาจะได้นกกระเรียน
นกกระสาหรือนกกระเรียง
นกกระเรียนขาวดำ
ใช่ไหม
อืม
อืม
นกกระเรียน
เราเปิดกันไวมากเลยนะ
จริงมันก็มีอยู่แค่นี้อะ
เฮ้ย ตกใจ
มันมีอยู่แค่แปดบล็อกอะ มันมีอยู่แค่แปดจุ่ม
มา
หนึ
หน่ึ่งสองสาม
งสอง ชูเวฟ
เฮ้ยเขาได
ใช่ไหม อ่าโอ้เคได้ดิ <laughs> ได้ดีเขาได้เป็นตัวพระจันทร์ฮะเจ้าหญิงพระจันทร์
<laughs> อ่า
เป็นเจ้าหญิงพระจันทร์ อ่าใช่ Jade Messenger นะฮะ
อืม ข้อความจาก
ไอ้ jade นี่มันไม่ได้แปลว่าหยกเหรอ ใช่ไหม jade มันแปลว่าหยกไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้ search ความหมายสิ
ใช่ไหมฮะ jade เหมือนจะแปลว่าหยกนะถ้าจำไม่ผิด แต่ว่ามันเป็นพระจันทร์ มันเป็นพระจันทร์ หรืออีนี่มันเป็นหยก <laughs> feel นั้นหรือเปล่า เนาะอ่ะดูตัวนี้ก่อนนะฮะอันนี้การ์ดน้องนะฮะ
อืม
แล้วก็รูปทรงเดียวกันกับการ์ดเลยนะครับนี่
สวยมากเป็น feel แบบเจ้าหญิงแห่งดวงจันทร์เวอร์
ชวิงชวิงชวิงนะฮะ ใช่แล้วนางก็เหมือนลงมาในน้ำฮะตอนนี้แล้วเหมือนข้างๆมีนกอะไรอยู่สักตัวสักอย่างหนึ่งไม่แน่ใจ
อันนี้
แต่พระจันทร์คือแบบ
เออ
เหมือนไข่แดงต้มอะ มันไข่แดงมากเลยฮะเหมือนนั่งลงมาจากพระจันทร์นะเป็นเจ้าหญิงดวงจันทร์
เนาะดวงจันทร์แล้วแต่ว่าข้างล่างดูเป็นแบบคลื่นเนาะ
ใช่ใช่ดูเป็นคลื่นน้ำ
เป็นแบบคลื่นมหาสมุทรคลื่นน้ำแล้วก็แบบอันนั้นคือนกป้าหรือว่าขน
ใช่ ใช่เหมือนเหมือนนกอะเหมือนเป็นนกสักตัวหนึ่ง something
เออ
เอออ่าฮะ
คือถ้าใครรู้ความหมายของน้องคนนี้ก็พิมพ์มาบอกในคอมเมนต์ได้นะคะ
ใช่ Jade Messenger
อืม
สารจากดวงจันทร์สารจากหยกหรืออะไร
อืม นี่แล้วต่อไปของฉันอันนี้คือแบบ
อ่า
สวยมาก น้องนกกระเรียง
เรียน
นกกระเรียนนะคะ
เออ
ให้ feel อารมณ์แบบ จะจีนหรือญี่ปุ่นก็มีทั้งสองวัฒนธรรมเนาะเออ
ได้ทั้งหมดใช่
นี่ค่ะทุกคนทุกคนดูเต็มๆแบบนี้ดิ มันคืองานศิลปะมากอะมันคือภาพวาดจีนภาพวาดญี่ปุ่นอะไรอย่างนี้เลยอะทุกคน
ใช่มาจาก เหมือนเอามาจากภาพวาดจริงๆนะฮะ
จริงๆมันเหมือนแบบภาพวาดเลยอะ
เออเหมือนมีต้นแบบมาจากภาพวาดน้องนั่งบนกิ่ง
แต่มันดู feel แบบ ทรี ดี เนาะเพราะว่ามันแบบออกมาจากภาพอะไรอย่างเงี้ยเออ
ใช่อ่าอ่าใช่ใช่มาออกถูก มันเหมือนเป็นภาพนูนต่ำอ่ะเขาเรียกว่าเป็นภาพนูนต่ำเนาะแบบนูนๆออกมาใช่แล้วก็จะออกมาจากแบบจากกรอบจาก
เออ
feel กระดาษด้วยประมาณนั้น
สวยมากอะ
และแดงๆติดที่หัวนั่นคืออะไรเอ่ย
ก็เหมือนที่หัวของนกไงคะเป็นแบบลายของเขาอะ
อ๋อนึกว่าเป็น อ่าก็คือน้องก็เป็นตัวแทนของนกกระเรียน
ใช่เป็นม้าขึ้นชีน่าจะเป็นนกก็แหละเออ
นะฮะ อ่า
อืม
feel นั้นนั่งอยู่บนกิ่งไม
กิ่งไม้้
นะฮะ
อีดอกวิจิตรมากอะสวยมากอะ
แต่ก็คือพื้นหลังสวยมากสีแบบ
จริงมันมีความเฟดความอะไรอะเออให้ความแบบ
สีมันแบบเออใช่สีสวยมาก
อิสระโบยบินเอยใจแล้วชุดแบบ
อ่าบิน
ความชุดน่ะฉันอยากใส่ชุดนี้นะถ้าเป็นแบบชุดจริงๆอ่ะ มันพลิ้วผ้ามันดูน่าจะแบบดูทิ้งตัว
หล่อนจะเป็นอะไรนกกระเรียนอะหล่อนเป็นนกเป็นนกออกอะเป็นนกออกอะ
ทำไม อืม
ที่เอามา
เขาว่าหายแน่เลยวิบล็อกนี้ทำไมหนักจัง
ใช่ไหม
หนักอันนี้เบา
หนักอาจจะเป็นพวกนี้ด้วยป่ะเนี่ยดูมันหนัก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 เนี่ยอันเนี้ยเนี่ยเออใช่มันอาจจะหนักหนัก
ใช่เหลือแต่ตัวเวอร์เวอร์ อืม
เลยป่ะเอามา
อ่าค่ะทุกคนสองบล็อกสุดท้ายแล้ว
เออใครจะหายไปฮะน้องคนไหนจะหายไป
เป็นงานต้องไปตามเก็บอีกอะดิ
ใช่ต้องไป
อืม
แยกมาต่างหากอีก
สรุปบล็อกนี้ฉันต้องมีให้ครบทุกอันอ่ะอ่ะพูดเลยเดี๋ยวถ้าเกิด
ขาดตัวไหนก็ไปเอาแยกมา
ใช่แล้วตัวที่ขาดก็คือตัวที่หายไปและ super secret
Super Secret นะ Super Secret มันต้องวางคู่กันมันจะเป็นเหมือนแบบนางพญางูขาวนางพญางูเขียวอ่ะ
เป็นงานกูอีก
เออเอามา
ไปค่ะหนึ่งสองสามอุ้ยดึงไม่ออก
โอ้ใช่จริงด้วย
อุ้ยใช่ปะ
ไม่ใช่ตัวนี้ไงนกที่ว่าผมฟูฟ่องแหละมันหนัก
ไม่เราแน่นเกิน เอาดูไม่ออกจริงอะเนี่ย
ติดกาวหรือเปล่า เอา what happened
ทุกคน
what happened น้องไม่ยอมออกมา คืออะไร น้องไม่ยอมออกมา
แม่ออกมาสิแม่
น้องเดือน้องไม่ยอมออกมา
น้องเขินเหรอหรืออะไรกู
น้องยังบอกว่าขอนอนต่อจะไม่ยังไม่อยากออกมาน้องดื้อมาก
ติดอะไรหรือเปล่าวะ
อุ้ยแต่พื้นหลังยายคนนี้สวยเด้ อ่ะเดี๋ยวให้ดูยายคนนี้ก่อนระหว่างที่ป๊อปปี้กำลัง
และและความจริง
ก็คือ
คือตัวที่ฉันบอกว่าหายหายจริง
เอ อ ได้ตัวตั้งใช่ไหมได้เป็นตัวแนว
ทุกคนมันเอาไม่ออกจริงๆอะเนี่ย
ได้เป็นตัวแนวตั้งใช่ไหมฮะ ไหนมาดูก่อน
ต้องฉีกตูดจบ
อ่ะ
กล่องนี้คือจบแล้วพังแล้ว คัตเตอร์เลยครับที่รัก
น้องที่นาจิได้ก็คือ Peacock Prayer
อืม
Peacock ก็คือ
ก็คือ
นกยูงนั่นเองฮะนกยูง
อืม
นกยูงจะขายของ นกยูงจะขายของอ่าเดี๋ยวให้ดูน้องเป็นนกยูงขาวนะฮะเป็นนกยูงขาวนะหรือว่านกยูงอินเดียนั่นเองนะมีความเป็นนกยูงอินเดียนะครับ
<laughs> เอ อนกยูงอินเดีย อุ้ยสวยเนาะ
ผมน้องเป็นเหมือนขนนกยูงใช
ขน ที่แปลว่าถ้าเวลาชีแบบแพะพือกระพือขนอ่ะเออมันก็คงจะเป็นหัวขนลุกหัวฟูอ่ะ
่ ใช่ประมาณนั้นก็เป็นเพราะว่า
<laughs> ขนหัวลุกอ่ะ
ลำแพนเหมือนหางนกยูงอะไร feel นั้นไงฮะผม
เออนกยูงลำแพนเวอร์
เออแต่ว่าเนี่ยพื้นหลังนางสวยนะตัวนางสีขาวแต่ว่าความพื้นหลังมันจะมีสีแบบสีเยอะอยู่ฮะอันนี้มันเล่นสีตัดอ่าไล่ไล่เฉดสีอยู่
เออ ชีมีหน้าไหมหันดูแบบหน้าสิอุ๊ยสวยเนาะ หน้าสวยอ่ะ
มีขนตาด้วยมีขนอันนี้ด้านข้าง
เออ ด้านข้าง
คือหน้าเต็มนะฮะไม่ได้ว่าหน้าหายเป็นครึ่งซีกนะฮะ
ใช่
หน้าน้องเต็มอยู่นะเออหน้าน้องเต็มนะทุกๆตัวหรือเปล่าทุกตัวก็หน้าเต็มอยู่เนาะถ้าหันข้าง
คือเป็นตัว เออ อืม
อืมนะหน้าเต็มอยู่นะฮะ ก็ feel แบบหลับนะฮะหลับ
สรุปกาวติดกล่องจริงๆ <laughs> ก็คือไอ้กาวกาวของตูดมันอะทุกคน
เออ ที่ว่าแปะตูดกล่อง
มันมันติด
มันติดกับพลาสติกข้างใน
มันติดกับพลาสติกเออ และก็ตามท้องเรื่องค่ะ
หายจริง
หายจริงๆตัวแบบแป้นหมึกของฉัน
อืม
ตัวหน้ากล่องใหญ่อะหน้าบล็อกอะ
หายจริง
อุ้ยแต่ตัวนี้คือแบบ
อ๋อ
สีแดงคือเพลิงคือธาตุไฟ
เป็นหงเพลิงนะอันนี้เป็นฟีนิกซ์ฟีนิกซ์อ่า
จริงฟีนิกซ์อานิการ์ดน้อง
น้องฟีนิกซ์ โอเดเซ
โอเดซี่
อ่าโอเดซี่ เป็นฟีนิกซ์นะฮะ
อืม
เป็นฟีนิกซ์นะเป็นนกฟีนิกซ์
สวยมาก
ส้มแปรดเชียวส้มตัดดำอ่ะมันมีความส้มตัดดำอ่ะ
ดูดิ จริง คือแบบมันคือไฟมันคือแบบฟีนิกซ์อะเนาะ
เออ ส้มตัดดำเอาเอาเอานกฟีนิกซ์มาผสมกับไฟเลยฮะอันนี้แบบอื่ม
ใช แต่ส่วนใหญ่ฟีนิกซ์ก็จะเป็นแบบไฟอยู่แล้วเนาะที่เราเห็นกันได้แบบเขานำเสนอภาพ
เป็นไฟ อืม แต่ข้างบนดำนี่คือเหมือนแบบเขม่าวควันเหมือนกันนะ
แล้วเป็นน้องนั่งอยู่บนแบบฟีนิกซ์
เออ
เนาะฟีนิกซ์ที่หลับไหล feel นี้
นอนนอน
ด้านหลังเป็น feel แบบสะบัดสีลงพื้นหลังเออให้มันเป็นแบบเกล็ดๆแล้วก็แบบเนี่ยเป็นหางนกยาวลงมาออกมาแล้วก็เป็นควันเนาะ
อ่าฮะ ใช่ อืมเหมือนเป็นควันเหมือนเป็นควันเป็นควันไฟ
อย่างที่ตัวเองบอกอืม หน้านกฟีนิกซ์ก็จะแบบเนี่ยเออ หูหูน้องจะเป็นคล้ายๆก็เป็นเอลเออเพราะว่าน้องเป็นเอลเออ
เอลใช่ฮะเป็นเอล นางเป็นเอลอยู่แล้วนะฮะนางเป็นเอลอยู่แล้วนะ
นะคะ คือคอลเลกชันเนี้ยตัวน้องจะแบบ ไม่ได้เด่นมาก feel ประกอบอยู่ในฉากนั้นๆอะไรอย่างเงี้ยเออ
ใช่ ถูกถูกเป็นตัวเป็นตัวละครในนั้นเฉยๆ
ใช่
เออ
ซึ่งแบบเออมันมันแปลกใหม่ดีอะแล้วมันสวยมากค่ะอืม
ใช่ ใช่ใช่
โอ้ย
แต่วันนี้ก็ได้ secret แล้วแหละไม่เป็นไรหรอก
ก็ได้ secret ก็ยังดี
เออเดี๋ยวค่อยไปตามล่าหามานะฮะ
ใช
วันนี้ได้
่
secret นะน้องตัวนี้นะฮะ อีกทีหนึ่งนะฮะ คือแบบวิญญาณผีไผ่ วิญญาณผีไผ่ให้ชื่อว่าวิญญาณผีไผ่แล้วกัน
<laughs> อ่ะเดี๋ยวขยับน้องนิดนึง
อ่ะ
อืมและทุกคนอาจจะคิดว่าจบ แต่มันยังไม่จบ
อ๋อ มันยังไม่จบฮะ มันยังไม่จบฮะ
<laughs>
สงครามยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหารฮะ ยังไม่จบนะฮะยังไม่จบนะ
เพราะว่าคอลเลกชันนี้เขาออกตัวพิเศษมาเป็นตัว Limited Edition อีกห่นึ่งค่ะ
ใช ใช่ฮะใช่
อัญเชิญค่ะ
ตุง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 
<laughs> นี่เลย
The Wing นะฮะ
วิ่ง ก็คือปีก
อ่า The Wing
อือหือ
Limited Edition นะ เห็นหรือเปล่า อ่ะ โอเค
นี่ค่ะ
นะครับ อันนี้เป็นตัวพิเศษนะครับออกมาโดยเฉพาะ
เป็นตัวพิเศษที่ออกมาแยกอืม
อ่า ออกมาแยกโดยเฉพาะนะครับ อ่า
มา
มีความปีก
เดี๋ยวเรามาดูตัวน้องกันเลยค่ะทุกคน
อ่า
อันนี้ก็กดได้จากใน Official ของ ห้าสิบสอง Toy ได้เลยนะคะ
ฟิทูทอยฟิทูทอยฮะ
รีบๆไปกดก่อนจะหมดนะคะ ตัว
อืม
เอ่อ ตัวพิเศษเนี้ย
อันนี้ได้มาเท่าไหร่จ๊ะ
อืม ไม่แพง ไม่แพง ประมาณหกร้อยกว่าบาท
อ่าโอเค
เจ็ดร้อยอืม
อือฮึอือฮึ
ใช่ ว้าว
โอ้โหปีกก็คือครึ่งหนึ่ง <laughs> ปีกใหญ่มาก
โคตรสุดอ่ะพูดเลย
ปีกใหญ่มาก
แล้วการ์ดไม่เหมือนการ์ดอันอื่น
อ่า การ์ดมีความแข็งกว่าอันอื่นฮะ
แล้วเป็นแบบมีความเหลือบทอง
การ์ดจะมีความแข็ง ใช่ ทองเลยอะทองเป็นทองเลย
สวยอ่ะ
เออ
แค่การ์ดก็ชนะเลิศแล้วว่า
นี่ข้างหลังนะฮะ ข้างหลังเป็นแบบนี้ Sleep Elves fifty-two Toy
แตกต่าง นะอ่ะดูจากอัน แบบ อันธรรมดาอ่ะข้างหลังอ่ะ
อันปกปกติ
อันนี้ก็จะมีความเหลือบเหมือนกัน
อ่ะอ่ะอ่ะ ใช่
แต่ว่าจะไม่เหมือนกันตัวหนังสือนี่
จะไม่เท่า อ่า
แล้วก็ด้านหน้าก็คือแบบ
นี่
ก็ limited edition อะครับเออ
ทอง ก็ถูกครับผม ไม่งั้นก็จะเรียกเป็น limited ไหมล่ะครับผม
ก็ limited อะครับอุ้ย
เออ limited ครับผม
เวอร์มากอะ
เวอร์ปีกมา โอ้ปีกหายไปข้างนึง feel เจ็บปีก
ใช
feel เจ็บไหล่ฮะ
่ อื
feel เจ็บไหล่เหมือนโดนเด็ดปีกไปข้างนึง
ม มันเท่ากันไหมวะเนี่ย มันเหมือนใหญ่กว่าป่ะเออ
มันเหมือนใหญ่กว่า
เท่ากันเท่ากันแต่ว่าตัวน้องอาจจะใหญ่กว่า
เอาเท่ากันเหรอ อ่าฮะอ่าฮะ
สเกลตัวใหญ่กว่าเออ
อ่าฮะ
อืม
อ่ะโอเค เอาไปให้กล้อง
สีมีความแบบเหลือบเป็นแบบ metallic
อือฮึ
ตรงปีกตรงอะไร มาทุกคนมาดูตัวน้องกันนะคะ นี่ค่ะ
ริงนะฮะ
ใหญ่มาก ปีกแบบแค่ปีกก็ชนะเลิศแล้วว่าเอาจริงๆ
สีเหลือบจริงๆ สีเหลือบแบบ
ทุกคนเห็นในกล้องไหม
metallic
มันจะเหลือบเป็นแบบสี metallic เห็นปะ
อืม
เนี่ยมันจะเหลือบเป็น feel มุก feel แบบ
ถ้าพลิกฮะถ้าใช่ใช่ใช่
ม่วง feel ฟ้า
ถ้าพลิกถ้าพลิกเนาะ
เห็นปะ มันเล่นแสงเงี้ย
อ่า
เออ metallic
อ่า
แล้วตัวน้องก็คือแบบ
feel แบบปีกหลุดไปข้างหนึ่งนะทีนี้จับจับกุมที่ไหล่นะ
ใช่ เป็น feel แบบปีกหัก อาจจะเป็นนางฟ้าตกสวรรค์โดนเด็ดปีกไปข้างหนึ่ง
อืม นางฟ้า นางฟ้าแม่แม่ทุนหัวได้ไหม
ใช่
เออแม่
ดูสิโหย แล้วไอ้ตรงที่เป็นชุดนางอ่ะไม่ใช่ชุดนะ
อ่าเป็นคืออะไร
มันคือผม
ผมอ่ามันคือผมที่พันไว้จากหัว
ผมที่อ้อมมาแล้วก็มาปิด
ใช่แล้วก็มาปิด
ตัวนางไว้เออ
<laughs> มาปิดไว้เออมันคือผมนะมันคือผมนะ
โอ้โหสวยมากอ่ะตัวเนี้ยเดี๋ยวจะลองเทียบให้ดูกับแบบอ่ะ
เออ ตัวปก
เนี่ยตัวธรรมดา
อ่าอ่าอ่าเป็นโซน wing เหมือนกันอ่ะเป็นปีกปีกเหมือนกันเนี่ย
เนี่ยเห็นปะ
เป็นนกเหมือนกันนะเออ
สเกลตัวน้องของ limited อ่ะจะใหญ่กว่าทั้งหมดที่ออกมาทุกตัวเลยเออใหญ่กว่าทั้งหมดเลย
ใหญ่กว่า ใช่ใช่ใช่ อืม
อืม แม้ขนาดว่าตัวที่ใหญ่ที่สุดคือน้องน้องเออ
พีคอกเนี่ยเหรอ
เออ
ก็ใหญ่กว่า
ก็ตัวตัวของน้องอ่ะก็ยังจะใหญ่กว่าเห็นไหมคะเออ
เออ อ่า ปีกจะทิ่มหน้า
แล้วแล้วมีน้ำหนักมากหนักหนักกว่าทุกอันเลยอืม
อืม ปีกจะทิ่มหน้า
โห เฮ้ยสุดอ่ะสุดอ่ะเฮ้ยอ่าเราหาที่ตั้งน้องก่อน
โหเฮ้ยว่ะ
<laughs> นี่เดยภูเขานางนอนนี่หลบหลบ
Secret หลบหลบ <laughs> Secret ก็หลบหลบ
ตัวแม่เขาจะอยู่ตรงกลางค่ะนี่เพราะการ์ดเขา limited edition อ่ะเข้าใจป่ะ
ชุบ ชุบ แล้วทำไมต้องกระแทกกระทันเสียงขนาดนั้นชีวิตอะ
ก็ไม่รู้ดิมันรู้สึกสะใจอ่ะ
ก็ไม่รู้สินะก็มีครบปะครับอ๋อยังไม่ครบขาดอยู่นะฮะแต่เดี๋ยวก็ครบแหละเดี๋ยวครบจนได้ฮะเดี๋ยวต้องครบจนได้
ครบแน่นอนตอนนี้ขาดแค่สองตัวในคอลเลกชัน
ระดับซอฟป๊อปอะครบแน่นอน
อุ้ย
นะฮะ ครบแน่นอนยิ่งเป็น Sleep Elves ที่เป็นแบบลูกรักนางด้วยฮะครบยังไงก็ครบ
จริ
เออยังไงก็ครบ
งๆนะคะก็ทุกคนชอบตัวไหนกันตัวเองชอบตัวไหนมากสุด
นะฮะ เขาให้ ให้ตัวไหนดี
เออ
เขาให้ตัว
ตัวไหนตัวไหน
Secret แล้วกัน ให้ตัว Secret แล้วกัน
หรอ ทำไมล่ะ
รู้สึกชอบ position นางอะ
เนาะ
มันดูเคลื่อนไหวอะมัน
มันมีความแบบพลิ้วดูอะไรอะไรเงี้ย
กับอันอื่นมันดูนิ่งๆใช่ใช่ใช่ แต่แต่อันอื่นก็ไม่ได้ว่าจะนิ่งหมดนะอย่างอย่างอย่างยายพระจันทร์ก็มีความแบบ
เออ
เคลื่อนไหวเคลื่อนที่อยู่อะแต่ยายคนนี้มันดูแบบเนี่ยมันดูกำลังกำเออกำลังดูปิวมันดูปิวใช่
มันดูปลิว มันดูลู่ไปกับไผ่ไปเรื่อยเหมือนแบบนางลอยอยู่ในลมแล้วแบบว่าลมจะพัดพาพานางไปไหนแล้วก็ลิ้วไปกับแบบว่าไผ่อ่ะเออ
ถูกถูก action มันดีฮะ action มันดีอยู่ฮะ
จริง
รู้สึกว่ามันมี action เยอะเออทั้งทั้งที่ความเป็นจริงมันเป็นรูปเปล่าๆไง
ใช
เข้าใจป่ะเออแต่แต่แต่มันสามารถทำให้เรารู้สึกแบบว่าโอเคแอค
่
action ได้เออ
ถึงบอกว่าคอลเลคชันนี้จะทำดีจริงเออ
อืม อ่ะแล้วของหล่อนอันไหนคะ
ของเขาเหรอเขา
ไม่นับ The Wing แล้วไม่นับนะไม่นับดิเอาแค่ในคอลเลกชันสี่ไม่นับ
เฮ้ยไม่นับหรอ
The ไม่นับตัวพิเศษ
ถ้าไม่นับนะเขาชอบอันนี้สุดนกกระเรียง
อ่า
อืม ชอบนกกระเรียงมากสุด
อ่าฮะ
มันดูธรรมดาที่ไม่ธรรมดา
ถูกมันดูเรียบๆอ่ะมันดูเรียบมากเลยนะ
มันมันดูเหมือนจะเรียบที่สุดแต่ว่ามันดูมีเสน่ห์ที่ดึงดูดมากกว่าตัวอื่นมันดูขลังอะอะ
ถูก เออ มันดูเรียบมันดูมันมันเรียบสุดๆเลยแหละไอ้ตัวเนี้ยฮะ
ใช่
น้องเรียบสุดๆเลย
แต่ทำไมน้องกลับดูไม่ธรรมดาเนี่ยคือเลยรู้สึกว่าชอบแบบเนี้ย
อืม อืม
เออนั่นแหละค่ะทุกคนแล้วทุกคนชอบตัวไหนมากสุดคะพิมพ์คอมเมนต์มาบอกนะคะทุกคน
อืม
แล้วก็ เดี๋ยวป๊อปปี้จะไปหา
หาตัวที่หายไปนะฮะคือน้อง
อีกสองตัวมา เดี๋ยวจะมาลงในในอุ้ย
เออ
ในเอ่อช็อตในใน YouTube ให้ดู
อ่าเพิ่ม เนี่ยฮะมันคือตัวนี้มันคือตัวกล่องบนฮะ
ใช่ น้องสีดำที่หายไป
มันคือตัวกล่องบน ใช่ฟอนต์นางผมนางอาจจะมีความเป็นตัวอักษรจีนเลยฮะ
ใช่
ใช่
ก็เดี๋ยวพอไปเก็บมาได้ครบอีกสองตัว
น้องชื่อ Leaf Whisper
เดี๋ยวจะมาทำเป็นคลิปสั้นในใน YouTube ให้ดู
อ่าว่าเราได้มาแล้ว
ใช่
อีกสองตัวนี้คือตัวอะไร
ก็คือตัวสีดำแล้วก็ตัวซุปสี
แล้วก็ กับซุปซีก็จะต้องเอามานะฮะเพราะว่าซุปซีจริงๆมันมันถ้ามันวางคู่กันเนี้ย
ใช่มันจะสวยมากอืม
อย่างที่บอกใช่ใช่ เหมือนมันทำล้อกันเนาะมันคน่มันมันปิวคนละมุม
ใช อันนั้นเหมือนเขามาเล่นกันอะเออ
เออเออเออ คนละมุมคนละมุมฮะมันต้องวางคู่
นา
ต้องวางคู่ต้องวางคู่
อ่ะ
อ่ะโอเค
ก็เท่านี้สำหรับวันนี้นะคะ
อือฮึ อ่าฮะครับ
ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยแล้วก็พิมพ์คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะคะ
ครับ คุยกันได้ใช่ครับ
สำหรับวันนี้และน้อง Sleep Elves คอลเลคชันใหม่ก็ลาไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย
โอ้โอ้ เดี๋ยวไปเอาปืนมายิงแม่งเลย
ก็มาดิขาก็มาดิขา